สวัสดีครับ ผมนายชยันคงทองวัฒนานะครับ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีดิจิทัลสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงระบบนะครับที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ ชื่อของระบบของผมนะครับคือระบบตรวจวัดสภาพอากาศนะครับหรือ Weather Station นะครับ ที่มาและความสำคัญแรงบันดาลใจในการพัฒนาผลงานชิ้นนี้นะครับก็คือเริ่มมาจากว่าการที่เราจะมีความรู้ความเข้าใจในปรากฏการณ์หรือกระบวนการต่างๆทางธรรมชาตินะครับเราต้องเราจะต้องเริ่มจากการสังเกตและจดบันทึกครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะตรงกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วที่เราบอกว่าเริ่มจากการสังเกตครับตั้งสมมุติฐานรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลครับจากนั้นเราก็นำข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้มาสรุปซึ่งตรงนี้นะครับกระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราขาดเรื่องการเฝ้าสังเกตและจดบันทึกครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับในการเฝ้าสังเกตหรือจดบันทึกเนี่ยเราอาจจะใช้มนุษย์แต่ในยุคนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีมันพัฒนามาก้าวไกลแล้วเนี่ยเราจึงได้ใช้ตัวอุปกรณ์เหล่านี้นี่แหละในการเฝ้าสังเกต ค่าหรือข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับอุปกรณ์ Weather Station นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นห้าส่วนนะครับอาจจะเป็นศัพท์วิชาการสักนิดหนึ่ง ในส่วนที่หนึ่งครับจะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์นะครับผมใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมดแปดชนิดนะครับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นความเข้มแสงปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความเร็วลมทิศทางของลมความกดอากาศแล้วก็ปริมาณน้ำฝนครับซึ่งค่าเหล่านี้นะครับก็อ้างอิงตามกรมอุตุอยู่แล้วนะว่าการเก็บข้อมูลสภาพอากาศเนี่ยก็จะใช้ค่าข้อมูลประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับข้อมูลจะถูกส่งไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็นตัวประมวลผลขนาดเล็กจากนั้นนะครับในส่วนที่สามนะครับด้วยเราต้องการให้มันมอนิเตอร์ผ่านจากจุดกลางเราจึงต้องมีระบบเครือข่ายนะครับที่ทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ส่งข้อมูลไปแสดงผลที่จุดศูนย์กลางนะครับต่อมานะครับจุดศูนย์กลางที่ว่าก่อนที่จะไปถึงการแสดงผลเนี่ยเราจะต้องมีฐานข้อมูลนะครับซึ่งฐานข้อมูลที่ผมใช้ก็จะเป็นระบบคลาวด์นะครับเพื่อให้เราสามารถทำการแสดงผลได้แบบเรียลไทม์นั่นเองในส่วนสุดท้ายครับส่วนของการแสดงผลนะครับผมได้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับเป็นข้อมูลดิบที่สามารถนำไปประมวลผลต่อในงานต่างๆได้นะครับผลงานชิ้นนี้ครับผมได้ออกแบบแพ็กเกจในการเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเคลื่อนย้ายนะครับผมก็ขอฝากสถานีตรวจวัดสภาพอากาศที่ผมพัฒนาขึ้นชิ้นนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรมากมายนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าตรงนี้มันก็เป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับในยุคที่ระบบอินเทอร์เน็ตในสิ่งของเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองอย่างมากนะครับก็ขออนุญาตฝากระบบตรวจวัดสภาพอากาศตรงนี้ด้วยครับ